สาม สอง หนึ่ง
สวัสดีค่ะแนนซี่ทรัพย์สมัยนะคะและรายการวาไรตี้ยุคใหม่ค่ะ เราก็มาพบกันนะคะที่เอเชียทีวีและ Fasai skyblue และสื่อออนไลน์ทุกช่องค่ะ วันนี้นะคะแนนก็แบบทุกคนคงบอกว่าเออพี่แนนนี่วันนี้ใส่มงกุฎวันนี้จะพาไปแอวเมืองเหนือจะเป็นสาวเหนือ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องใส่มงกุฎนะคะเผื่อแบบไปเจอเจ้าชงเจ้าชายในนิยายในชีวิตจริงนะวันนี้นะคะเรามีพี่สาวที่น่ารักซึ่งเราไปแอวเหนือกันมาค่ะนะคะ คุณนันทภัสช่วยปลอดค่ะภริยาท่านรัฐมนตรีพิญญาช่วยปลอดค่ะ สวัสดีค่ะพี่อีทค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ก็คงคุ้นหน้ากันเนาะจำได้ไหมเราไปเที่ยวเมืองเหนือกัน
ค่ะ
นะแนนก็สวมมงกุฎเอาใจเจ้านางเจ้านางนะเออจำได้ไหมที่เราไปกันนะพี่อีทเราประทับใจเลยที่เชียงใหม่ที่เราไปกัน
ก็เชียงใหม่มันเป็นเมืองน่าเที่ยวอยู่แล้วนะ
ใช
ซึ่งค่นไทยก็รู้จักดี
ค่ะ
สถานที่เที่ยวก็มีเยอะมีดอยสุเทพมีเอ่อ
เทพสันเอ่อ
อะไรล่ะ
พระธาตุอะไรพระธาตุข้างบนอ่ะก็ที่เราไปเราไปดอยสุเทพนะ
อ่าพระธาตุดอยสุเทพ
แล้วก็เอ่อไปที่เอ่อสันกำแพงแล้วก็ตลาดแล้วก็วัดต่างๆนะ
ค่ะ
แต่สิ่งที่เป็นไฮไลท์คือวันนั้นเนี่ยเราไปที่วงเวียนอะไรนะสี่แยกอ่ะศาลาสันติธรรมอ่ะ
มันจะเป็นกลางเมืองของเชียงใหม่คะ
เออ ใช่่ใช่แล้วก็ที่ที่เชียงใหม่เนี่ยเขามีแม่น้ำปิงใช่ไหมเวลาเราไปเล่นสงกรานต์นะ
ค่ะ
จำได้ไปกับพี่อีทเนี่ยเราไปไหว้พระกันนี่เราเข้าไปสวนอะไรนะที่อยู่ทางไปเอ่อทางไปอะไรนะสันกำแพงแล้วก็ดอยอะไรนะดอยดอยสะเก็ดมีไหม
มีค่ะมีมี
ดอยสะเก็ดใช่ไหมฮะ
มีค่ะ
ฮะเพราะฉะนั้นที่เที่ยวเชียงใหม่นี่เยอะมากเลยนะแนนก็ไปบ่อยนะ ตอนนั้นก็ต้องขอขอบคุณพ่อเลี้ยงเชียงใหม่พี่ประวิตรซึ่งมาดูแลเรานะคะที่เชียงใหม่เนี่ยทางขึ้นดอยสุเทพดอยอะไรนะอินทนนท์
ดอยอินทนนท์
เขาก็จะให้เราแวะไหว้พระเอ่อที่ทางขึ้นนะพี่นะก็จะมีสวนสัตว์ซาฟารีแล้วก็สิ่งที่คนไทยจำได้ก็คืออะไรนะหมีแพนด้า
มีแพนด้าใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่
ค่ะแล้วที่เชียงใหม่เนี่ยมีอะไรที่พี่ชอบบ้าง
พี่เหรอพี่ก็จะชอบไปไหว้พระที่พระธาตุจอมทอง
อ่าข้างบน
นะคะข้างบนแล้วตรงนั้นเนี่ยมันก็จะมีอาหารอร่อยนะ
ค่ะ
มันจะมีเอ่อ
ข้าวซอยป่ะ
ข้าวซอย
เออข้าวซอย
อร่อยแล้วก็เขาจะมีแบบเป็นวิถีชีวิตพวกเขาว่าถ้วยชามทุกอย่างเขาทำกับกะลา
อ่า ทางเหนือ
กะลาใช้กะลา
ใช่ไหม อ๋อ
มาขูดแล้วก็ทำเป็นรูปต่างๆเป็นถ้วยน้ำจิ้มเป็นถ้วยใส่ข้าวซอย
อ๋อทำมาจากกะลาไม้
เอ่อทำมาจากกะลาหมดเลย
แล้วสิ่งหนึ่งที่หนูไปเนี่ยหนูไปบ่อสร้างมั้ง
นะ
เขาทำร่ม
ค่ะ ทำร่มที่พอสาร
ใช่ไหมฮะ
ใช่
แล้วก็เออมันมีหนึ่งอะไรเอราวัณตอนนี้ยังมีอยู่ป่ะ
เอราวัณรีสอร์ทตอนนี้เขาก็ขายไปให้กับอีกที่หนึ่งแล้ว
ทำไหมฮะ ค่ะทราบว่าเจ้าอะไรนะเจ้าเดือน
นะ ของพี่เอ่อเจ้า หม่อมสกาวเดือน
หม่อมสกาวเดือน
ค่ะ
นะคะแล้วทราบว่ามีคนชวนพี่อีทไปทำร้านอาหาร
ก็หม่อมสกาวเดือนเนี่ยท่านขายเอราวัณรีสอร์ทแล้วท่านก็มาสร้าง
ค่ะ ค่ะ
เป็นร้านอาหารร้านกาแฟร้านนวดร้านทำเล็บอะนะซึ่งจะเสร็จแล้วก็เลยชวนพี่ไป
อ๋อ อืม
ทำร่วมกันเพราะท่านพี่เขาพี่เดือนเขาก็บอกว่าพี่อีททำอาหารอร่อย
เออใช่
ก็อยากให้ไปนะก็คุยกันอยู่ทุกวัน
ค่ะก็ทราบทราบว่าพี่อีทเนี่ยเป็นคนที่มีฝีมือในการทำอาหารเคยคิดจะเปิดร้านอาหาร
พี่ก็คิดจะเปิดร้านอาหารนี่แหละนะแต่ว่า
อืม สาวสองพันปี
เอ่อจะจะเปิดร้านเป็นสาวสองพันปีเพราะพี่จะร่วมกับ
<chuckles> ชื่อดี อ่า
ผู้สูงอายุ
อ่าคุณเพน
นะเราอาจจะเกี่ยว ผู้สูงอายุที่อยากจะมีอาชีพเสริมมีอะไรอะนะ
ค่ะ
แล้วเราก็อาจจะมาดูแลว่าทำอะไรได้ที่ให้อร่อยที่
อืม
control ที่ขายในราคาที่ไม่ต้องแพงเพื่อสนับสนุนให้ผู้สูงอายุตรงนี้ได้มีงานทำพี่ก็เลยตั้งแบรนด์ของพี่ไว้ในใจนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม สาวสองพันปี
ว่าสาวสองพันปี
อ่าชื่อดีมากเลยนะก็ตอนที่ไปกับพี่อีทเนี่ยจำได้ว่าเราแวะลำพูนด้วยนี่พระธาตุหริภุญชัย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็แวะลำปางเราไปทางรถได้เนาะ
ลำปาง ค่ะ
แล้วก็เราไปอะไรนะที่เป็นตลาดนัดอะพี่ ที่เราแวะซื้อของกันนะ
กาดหลวงอะเหรอ
เออกาดหลวง นะเพราะฉะนั้นเชียงใหม่เนี่ยก็ยังมีมนต์เสน่ห์ในการที่ดึงดูดนักท่องเที่ยว เชียงใหม่สมัยก่อนเนี่ยคนจีนเยอะมากเลยพี่ จำได้ไหม
คือเชียงใหม่อย่างนี้เชียงใหม่เนี่ยมันเป็น
อืม
มันมีอากาศเย็นนะส่วนมากนะแล้วก็คนีที่จะอยู่เชียงใหม่เนี่ยจะทำให้นิสัยเป็นคนเย็นๆอ่อนหวาน
ค่ะ อากาศด นุ่มนิ่ม
น่านุ่มนิ่ม <laughs> ก็เป็นที่ดูดใจของคนต่างชาติหรือคนทั่วไปที่มีค่วามประทับใจกับ
ใช วัฒนธรรม
วัฒนธรรมกับกิริยากับอะไรของคนเชียงใหม่คนทางเหนือค่ะ
อืมอืม เพราะแนนก็มีเพื่อนคนเชียงใหม่เยอะ แล้วก็มีผู้หลักผู้ใหญ่เช่นเจ้าภคินัยณเชียงใหม่ ซึ่งก็ท่านก็เป็นผู้ใหญ่ที่นับถือ แล้วก็มามอบรางวัล แล้วก็อุ้ยท่านนิสัยดีมาก แล้วก็อุ้ยเยอะแยะเพื่อนที่เชียงใหม่เรานะ แต่คราวเนี้ยตอนเนี้ยเมืองเขาเปิดประเทศแล้ว คนจีนเขาเปิดประเทศแล้ว ก็ทราบว่าเชียงใหม่ก็ยังเป็นสวรรค์ของคนจีน นะ ก็ใครที่อยากจะไปเที่ยวเชียงใหม่ เราก็จะมีตามรอยพลายศักดิ์สุรินทร์จำได้ไหมพี่
ค่ะ
ก็เราจะเริ่มจากกรุงเทพ ไป นครสวรรค์ก็แวะน้ำปลาร้าแม่ไพรินซะหน่อย เธออยู่สายเอเชียตอนนครสวรรค์แล้วเราไปไหนต่อนะ กำแพงเพชร สุโขทัย ถ้าหนูจำไม่ผิดนะ ไปทางรถ
สุโขทัยมันจะไม่ผ่านนะ
เราไปไหนกำแพงเพชรก่อน
เราไปเอ่อกำแพงเพชร
ไป
แล้วก็จะเข้าเถินจะเข้าลำปาง
อ่าลำปาง ลำปางเนี่ยเขามีปางช้าง ซึ่งตอนนี้ดังมาก
ค่ะ
ใครที่เป็นแฟนคลับ
เขาเรียกว่าศูนย์อนุรักษ์ช้าง
มีพลายศักดิ์สุรินทร์นะคะซึ่งตอนนี้เป็นขวัญใจของชาวไทย
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งพี่หนูนาเนี่ยก็ไปรับมาจากศรีลังกานะ ก็เอาใจช่วยนะ ช้างอีกสอง ท่านทูตอีกสองเชือกที่ยังอยู่ที่ศรีลังกานะคะ เอาใจช่วยนะ แต่ตอนนี้พลายศักดิ์สุรินทร์เนี่ยเขาเขาพ้นระยะที่อะไรกักกักโรคใช่ไหม
กักกักตัวใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้น่ารักมากนะที่ใครที่เป็นแฟน TikTok เนี่ยกดไลค์กดแชร์กัน เราก็จะแวะนะพี่เนาะ แล้วก็จากลำปางเราไปลำพูนใช่ไหม
ค่ะ
แล้วขึ้นเชียงใหม่
แล้วก็เข้าเชียงใหม่
อ่า เราก็ใช้เวลาสี่วันสองคืนนะ แล้วก็ถ้าเรามีเวลาเราก็ไปเชียงรายได้นี่นะ เพราะเชียงรายนี่ก็คนจีนก็เยอะ
ก็ต่อจากเชียงใหม่ไปก็ประมาณสัก สองร้อยกิโลได้ไหมหรือร้อยกว่ากิโลประมาณนั้น
ก็มีดอย
ก็ขับรถไปประมาณสักสองชั่วโมงอ่ะ
ดอยตุงของสมเด็จย่า
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีอะไรนะวัดของท่าน
ก็เชียงรายก็มีที่น่าเที่ยวเยอะนะ
ใช่
แล้วก็ที่มันจะมีเป็นเมือง ชายแดนอะ
อ๋อ
นะตรงนั้นมันจะมีเป็นแม่สาย
สามเหลี่ยม สามเหลี่ยมทองคำ
อ่ามันจะเป็นตรงแม่สายมันก็จะเป็นตลาดที่เชื่อมกับทางฝั่งพม่า
แม่สาย ใช่ใช่
แต่ว่าเมืองตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นตลาดการค้าซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นของจีนนะ
อ๋อ
ใช่
อ่ะ ถ้าใครอยากจะไปเที่ยวเชียงใหม่นะคะ ในบรรยากาศที่สมัยใหม่นะ ก็ เอ็น เค Express Travel นะคะ ศูนย์ แปด ห้า เก้า สาม เก้า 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 ศูนย์ เก้า เราก็จะพาท่านผู้ชมไปนะ
ค่ะ
ภายในงบถูกๆ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หรือถ้าใครไม่อยากนั่งรถชมธรรมชาติ เราไปเครื่องก็ได้ แล้วเราไปรับที่สนามบินเชียงใหม่นะ โรงแรมหรู กินอาหารกันกินนี่หนูชัวร์เลย เพราะเราไป survey กันมาแล้ว อ่ะ พูดถึงเชียงใหม่แล้ว แหม อดไม่ได้ หนูคิดถึงคนจีน คนจีนนี่เยอะมากเลยพี่ที่เชียงใหม่อ่ะ
ก็เดี๋ยวนี้จีนเขาจะมาเชียงใหม่ง่ายเพราะว่าตรงนั้นน่ะมันมาจากทางเมืองเอ่อ
สิบสองปันนา
สิบสองปันนาคุนหมิงซึ่งถนนเนี่ยเขาทำเชื่อมกัน
คุณหมิง เพราะตอนนี้นะคะมีเขาเรียกรถไฟ
นะคะ
ใช่ไหม
ค่ะ
รถไฟความเร็วสูงสุด จากกรุงเทพ กำลังสร้างอยู่ แต่เราก็จะไปลงหนองคาย จากหนองคายเนี่ยเราเข้าเวียงจันทร์ แล้วจากเวียงจันทร์ก็จะมีรถไฟความเร็วสูงไปที่บ่อเต็น
ไปประเทศ
สิบสองปันนา จากสิบสองปันนาเนี่ยเราเข้าคุนหมิง แล้วถ้าใครอยากอยู่ต่อจากคุนหมิงเนี่ยเราไปแชงกีแชงกรีลา นะ ก็จะไปได้หมดในจีน แต่ตอนนี้คนไทยกำลังคิดอะไรรู้ป่ะพี่ จากกรุงเทพไปคุนหมิง นะ ถ้าจากเชียงใหม่เข้าเชียงรายหรือไปทางสิบสองปันนาไปทางรถได้นะคะ ก็เป็นเส้นทางสายใหม่ นะ พูดถึงคนจีนแล้วอ่ะ เราคุยเรื่องเมืองจีนดีกว่านะอ่ะอันนี้เราไปต่างประเทศแล้วไปโกอินเตอร์แล้ว พี่อีทเนี่ยเธอมี เรียกว่าอะไร ผู้รู้กูรูผู้รู้กับคนจีน
พี่ เรียกว่าเราเนี่ยมีความสัมพันธ์กับคนจีน เพราะว่าในช่วงหนึ่งท่านเนี่ยจะโปรโมทสินค้าไทยให้กับคนจีน
ใช่ใช่ ซึ่งออก
เยอะมาก ก็เพราะฉะนั้นในตัวพี่อิทเองที่เราเป็นคนที่
ใช่
สูงวัยแต่เรามีความกระฉับกระเฉงเรามีบุคลิกที่คนจีนเขาชอบ
ใช่
นะก็ทำให้เราเนี่ยมีลูก บุญธรรมจีนเยอะ
ใช
<laughs> ที่เขาจะมาขอบอกว่าขอเป็นลูกบุญธรรมขอถ่ายรูปขออะไรเยอะ
่ เพราะจำได้ว่ามี
ทำให้เรามีสัมพันธ์นะคะ
มีรูปเยอะมาก
ใช่ค่ะ
ตอนไปเมืองจีนเนี่ยเขาก็มาดูแลเรา
เขาดูแลอย่างดีเพราะทุกคนก็จะเรียก แม่
คุณแม่
อ่า
แล้วเมืองไหนที่พี่ชอบมากที่สุดในประเทศจีน
ประเทศจีนเราประเมินไม่ได้หรอกนะมันมันทุกเมือง
หนูชอบคุนหมิง
คุนหมิงเนี่ยมันจะไปง่าย
เออเพราะว่าอากาศดี
แล้วก็วัฒนธรรมของคนจีนตรงนั้นมันเหมือนกับเชื่อม
คล้ายๆไทย
เชื่อมกับคนไทยเยอะ
เพราะว่าหนูไปสิบสองปันนาใช่ไหม คนที่นั่นพูดไทยได้นะคนเก่าๆอะ แล้วจากสิบสองปันนาแต่ก่อนเนี้ยมันมีเรือแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วตอนนี้เขามีรถจากเชียงรายเชียงใหม่ไปสิบสองปันนา และจากสิบสองปันนาเนี่ยก็มีวัด มีประเพณีสงกรานต์ นะซึ่ง ซึ่งเขาปิดตาตีหม้ออะก็คือปิดหมดเลยแล้วก็เอาน้ำไล่สาดพวกเรา เขาเล่นทั้งปีนะพี่ แล้วก็คุนหมิง คุนหมิงซึ่ง
ค่ะคุณหมิงก็อากาศดีอาหารดีแล้วพี่ไปอยู่ร้านหนึ่งเขาจะปลูก
อ่าฮะ
ผักเอ่อออร์แกนิกอะนะ
อ๋อคุณหมิง
เป็นหมื่นไร่เลยนะเลี้ยงสัตว์เลี้ยงไก่เลี้ยงเนื้อแพะเลี้ยงอะไรแล้วเขาจะเขียนว่าเป็นร้านอาหารเอ่อปลอดสารพิษ
ใช่ อืม ออร์แกนิก
อ่าออร์แกนิกแต่พื้นที่ที่เขาปลูกนี่เป็นหมื่นไร่นะ
ค่ะ
แล้วก็ทำร้านอาหารในนั่นน่ะ
แต่อากาศก็ดีนะเหมือนเราไปเชียงใหม่อ่ะ
แต่อากาศเขาดีเขาทำเป็นสวนเอ่อผักกลางมุ้งกลางมุ้งหมดเลย
สวนพฤกษชาติ อ่าใช่ใช่ แล้วก็มีขนมจีนข้ามสะพานนะแต่ก่อนกรุ๊ปทัวร์ไทยไปเยอะมาก
แล้วก็มีมีถนนตรงนั้นเลียบคลองก็จะมีนกเยอะมาก
เออช่วงนี้ อ๋อ
ที่คุนหมิง
คุนหมิงเนี่ยก็คือเรียกว่าคนจีนที่ปักกิ่งเซี่ยงไฮ้ ก็ยังไม่มีโอกาสได้ไปนะเพราะมันไกล วันนั้นเนี่ยหนูไปแล้วหนูก็ถามกรุ๊ปว่าอยู่มาจากไหนก็บอกมาจากเซี่ยงไฮ้กับปักกิ่ง นะคนไทยชอบไปคุนหมิง หนึ่ง ลิปสติกเสื้อผ้ากระเป๋า เราซื้อที่คุนหมิงจะถูกกว่านะ ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อ่าเขาจะมีตลาดใต้ดินนะก็วันนี้เราคุยเรื่องเชียงใหม่เชียงรายแล้วโกอินเตอร์เนี่ยเราก็จะแนะนำให้ไปคุนหมิง
ค่ะ
นะคะส่วนคนจีนมาเที่ยวไทยเนี่ยก็เยอะมาก นะอ่ะก็ช่วงนี้สนับสนุนโดย เอ็น เค Express Travel เที่ยวทั่วไทยไปทั่วโลกเราจะมีกรุ๊ปนะคะไปเที่ยวเชียงใหม่เชียงรายตามรอย พลายศักดิ์สุรินทร์นะส่วนกรุ๊ปต่างประเทศเรามีออกทุกเดือนนะพี่เนาะไปคุนหมิงสิบสองปันนานะคะแล้วก็มีโปรแกรมพิเศษนะคะซึ่งอาฟางส่งมาให้จากคุนหมิงก็คือ เวียงจันทร์ขึ้นรถไฟ ที่เร็วสูงสุดไปสิบสองปันนาจากสิบสองปันนาไปคุนหมิงจากคุนหมิงเนี่ยบินกลับกรุงเทพ อันนี้น่าสนใจไหม หกวันนะก็ศูนย์ แปด ห้า เก้า สาม เก้า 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 ศูนย์ เก้าตอนนี้คนจองมาเยอะเพราะว่ามีรถไฟความเร็วสูง นะช่วงนี้ก็สนับสนุนโดย เอ็น เค Express Travel
ค่ะ
อ่ะช่วงสุขภาพวันนี้จะคุยเรื่อง อะไรดีไขมันเบาหวาน ทราบว่าพี่ใช้อะไรเป็นตัวช่วยเนี่ย
พี่ส่วนมากเนี่ย เวลาพี่ไปตรวจประจำเดือนที่ที่หมอเขานัดนะคะ
ค่ะ
หมอเขาจะถามว่าคุณป้าดูแลตัวเองยังไงทำไม ถึง ไม่มีความดัน ตัวพี่นะ
เออ ใช่
ไม่มีเบาหวาน
เออ
นะคะแต่สิ่งที่สำคัญในการที่เราจะ control ตัวเราเองได้อย่างนี้เนี่ยเราต้องระวัง
ใช่
นะหนึ่งอาหารเป็นเรื่องสำคัญ
เพราะพี่คุมอาหาร
นะพี่จะคุมนะเช้าเนี่ยพี่จะระวังมากอาหารทอดก็ต้องน้อยลงเพราะเราอายุเยอะ
ค่ะ ค่ะ
นะระบบเผาผลาญในร่างกายเรามันก็
อืมอืม
ไม่ดีแล้วทานเข้าไปเท่าไหร่มันก็สะสม
เพราะอายุเยอะ ใช่ ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นพี่จะเป็นคนไม่ดื่มกาแฟ
ค่ะ
นะพี่จะไม่ดื่มน้ำอัดลม
ค่ะ
นะเราพูดกันว่าเออนานๆทีนี่ครับถือว่า
แต่
ไม่ใช่ประจำพี่ไม่ทานเลยค่ะ
พี่ไม่ทานกาแฟเลยนะ แต่พี่ทานชา
พี่จะทานชาหรือไม่พี่ก็จะทานพวกน้ำผลไม้ปั่น
ทานไหม อะโวคาโด
อ่าไม่ผลไม้ปั่นพี่ก็จะเลือกไม่เอาผลไม้หวาน
เออ ใช่ใช่
นะอย่างเช่นพี่ปั่นพี่ก็จะเอาแอปเปิลเขียว
ค่ะ
มะระขม
ค่ะ
ต้นขึ้นช่าย
อ่า
นะแล้วก็เอ่อ เอ่อมะเขือเทศ
อ่ามาปั่น
พี่จะปั่นแค่นี้พี่จะไม่เอาผลไม้ที่หวาน
อืม
นะเพราะฉะนั้น
ก็ดูแลสุขภาพดีอ่ะ
การที่เราเนี่ยมีอาหาร
ใช่
สะสมอยู่นานตัวเราเองไม่รู้นะแต่มันก็เกิดผล
ค่ะค่ะ ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นพี่เนี่ยอายุเจ็ดสิบสามแล้ว
ค่ะ
พี่ไม่ได้มีไปทำศัลยกรรมนู่นนี่นั่นไม่มี
เอ้ยแต่พี่แข็งแรงมากเลยเนาะ
นะคะก็เพราะการที่เราดูแล
ค่ะ
ทำไมพี่ดูแลตัวเองงี้พี่เคยเห็นคุณแม่เนี่ยป่วยติดเตียงเป็นสิบปี
ค่ะ
นะแต่คุณแม่เนี่ยจะต้องทานอาหารตามทางสายยางเพราะฉะนั้นอาหารที่ทานเข้าไปเนี่ยจะมีคุณค่า
ค่ะ ค่ะ
นะทางโภชนาการแล้วทุกวันเนี่ยจะต้องปั่น
อืม
พวกน้ำผลไม้ให้แม่
ปั่นผลไม้
เวลาเราไปหาคุณแม่เนี่ยเราเปิดขาเปิดแขนคุณแม่ดูโอ้โหทำไมผิวคุณแม่ดีแบบนี้
เขาทานผลไม้
ตั้งแต่นั้นอ่ะเออเราก็เลยเอาตัวอย่างท่านมา
ค่ะ
นะแล้วก็จนเดี๋ยวนี้ข้าวเนี่ยทานให้น้อยที่สุด
ค่ะ
นะคะ ทีนี้ถ้าเราคิดว่าเราจะมีความบกพร่องทางร่างกายกลัวอาหาร เราจะไม่พอหรืออะไรเราก็อาจจะมีเสริมบ้าง แต่อย่าไปเชื่อกับอาหารเสริมทุกชนิดนะคะ
ค่ะ
อ่า
แต่ resveratrol ของดรวีเนี่ยพี่ลองทานมาแล้ว
ค่ะ ก็พี่ก็ลองทานก็สิ่งที่พี่เห็น เพราะเราสังเกตในตัวที่เราทานด้วยความหวังผลว่าเออเราอยากให้ปลายประสาท
อืม ค่ะ
อักเสบเราดีขึ้น
ดีขึ้น
แต่ตรงนั้นเราก็ดีขึ้นนะคะ แต่ส่วนร่างกายเราเนี่ย เราไม่ได้สังเกตเป็นพิเศษ แต่เดี๋ยวนี้พอเราไปไหนเด็กๆก็จะบอกโอ๊ยไปอิดไปทำอะไรมา
ค่ะ
น่าดูหน้าตาไปอิดสดใสยายอิดสดใสอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะ
ถอยไว ถอยไว แต่พี่ก็เบาหวานไม่มีความดันลด
ค่ะ ไม่มีพี่ไม่มีค่ะ
นะเพราะทานในตัวนี้
ค่ะ
นะก็ resveratrol ดรวีนะคะซึ่งพี่อีทของเรานะคะก็ได้ทานไปนะคะ ก็ทาง ผู้ผลิตเขาบอกว่าถ้าทานไปสามเดือน เบาหวานไม่ลด ความดันไม่ลดเขาคืนเงินเออเขากล้าเนาะแต่พี่ทานมาได้เดือนกว่าแล้วเนี่ย
เดือนกว่าแต่พี่อาการพวกนี้พี่ไม่มีโดยเบื้องต้นเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่หวังจากตรงนี้ก็คือเรื่องของปลายประสาทอักเสบ
ไม่มีเลย ใช่ ค่ะ
นะแต่สิ่งที่พี่มีคนทักเขาบอกเออพี่อิทไปทำอะไรมาทำไมสดใสขึ้น
ถอยไว
ก็น่าจะมาจากสิ่งพวก
ตัวนี้
ตัวนี้นะคะ
เพราะในตัวนี้นะมันมีสารก็เรียก resveratrol ซึ่งซึ่งฝรั่งเนี่ยเขาไม่ค่อยเป็นอะไร เพราะว่าตัวนี้มันมันเขาเรียกเป็นต้านอนุมูลอิสระ ใช่ไหมก็หนึ่งอัลไซเมอร์ที่เราคุยกันสองเขาไปกระตุ้นพวกเขาเรียกว่าอะไรนะ เออเหมือนสเต็มเซลล์ผลไม้อะพี่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยสนใจนะคะศูนย์ แปด ห้า เก้า สาม เก้า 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 ศูนย์ เก้าเราไม่ได้มา โฆษณานะแต่เราเอาคนที่ ทานจริงๆนะคะก็ไม่เห็นผลเนี่ยเขาก็คืนเงินให้เราอันนี้สิ่งดีๆที่เราจะมาให้ท่านผู้ชมวันนี้นะคะก็วันนี้เนี่ยเราคุยถึงการที่เราไป ขนบธรรมเนียมทางเหนือเดี๋ยวที่หน้าเราจะไปคุยทางใต้บ้างล่ะเอ้ยทางใต้เราเคยคุยแล้วเรื่องสุราษฎร์
ค่ะ สุราษฎร์ก็เราคุยเรื่องของการไปเที่ยวทะเล
แล้วก็ เกาะ ใช
นะคะ แต่ว่าที่สุราษฎร์หรือที่ทางใต้มันก็ยังมีที่น่าเที่ยวอีกเยอะ
่ อืม เยอะแยะ
ถ้าเราจะเที่ยวเขาเราก็ไปที่เขาสกอะ
อ้อเขาโศก
ฝรั่งมาเยอะแยะ และตรงนั้นก็จะมีในเขื่อนเขื่อนเชี่ยวหลานเนี่ยก็คนเขาบอกว่าเป็น
ใช่ อืม อุ้ยดังเขื่อนเชี่ยวหลานดังดัง
เป็นกุ้ยหลินกุ้ยหลินเมืองจีนไงเพราะว่าวิวมันจะสวย
ใช่ใช่ ใช่
นะคะ
แล้วเออเราก็ไปเที่ยวเมืองจีนกันนะคะก็ เอ็น เค Express Travel นะคะเราก็มีกลุ่มออกทุกเดือนนะคะเที่ยวทั่วไทยไปทั่วโลกนะคะ ศูนย์ แปด ห้า เก้า สาม เก้ เก้าเก้าศูนย์เก้า ศูนย์แปดเก้า ศูนย์หนึ่งหนึ่ง สามสี่สี่สี่ แนนกับพี่อีทเนี่ยก็จะไปเป็นไกด์จำเป็นไปเสริมน้ำให้ลูกทัวร์เนาะ <laughs> เราเป็นไกด์จำเป็นนะใครอยากไปเที่ยวไหนบอกเลย แต่อาทิตย์นี้เราจะมีโปรโมชั่นเนาะไปเชียงใหม่ ไป เนี่ย <laughs> เป็นเจ้านาง จะแต่งตัวเป็นเจ้านางเดินรอบเมืองเชียงใหม่นี่แหละ แล้วก็ไปเที่ยวคุนหมิงกัน นะ ก็สนับสนุนโดย เลสพลาทอล มอบให้พี่อีทนะ ผู้ที่ทานจริงๆนะ ก็ สามสิบ บาทรักษาทุกโรค ตอนนี้ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเท่ากับสิบห้าบาทรักษาทุกโรค โทรเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วก็น้ำปลาร้าแม่ไพรินจ่าวิรัตนะคะ ซึ่งเวลาเราไปเชียงใหม่ เราต้องผ่านต้องแวะนะ ริมถนนสายเอเชีย เขามีที่กรุงเทพด้วยนะ อยู่ที่ตลาดไทยนะ ก็มีน้องนุชเป็นผู้จัดการ แล้วก็จะมาซื้อในรายการเราก็ได้นะ แนนอยู่ที่ชั้นห้า อิมพีเรียลลาดพร้าว แปดสิบสาม สบู่ วิงวิงของคุณเสาวนีจึงเจริญนะคะหน้าใสไร้ริ้วรอยซื้อหนึ่งแถมหนึ่งพี่อีทแล้วกลับเอาไปใช้ดีขึ้นมา หน้าใสเนาะ <laughs> มอบให้นะอ่ะต้องขอขอบคุณคุณนันทภัสช่วยปลอดนะ
ค่ะขอบคุณ
อ่ะมีอะไรฝากท่านผู้ชมเหมือนเดิม
ก็
ตอนนี้ทำอะไรอยู่
พี่เหรอคะ
เออใช่
ก็พี่ก็กำลังทำเรื่องของการที่ที่จะทำอาหารกับผู้สูงอายุไงคะ
ค่ะ อ่า
ก็ร้านสาวสองพันปีกำลังเริ่มอยู่นะคะ
ทราบว่าคุณเพชรวดีเนี่ยให้พี่เป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์
ใช่
เขาจะมีงานอะไรนะที่บอก
ก็จะมีวิ่งการกุศลวันที่ยี่สิบเจ็ดมั้งคะ
ใช่ ใช่ใช่
ค่ะ
แล้วก็
ก็มีไปร้องเพลง
เออ
มีคาราโอเกะมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็ให้การกุศล
ค่ะ
แล้วก็ทราบว่าเออพี่เพนเนี่ยเขาเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นนายกสมาคม
นายกสมาคมสันทนาการผู้สูงอายุ
ใช่
สันทนาการและกีฬาผู้สูงอายุ
ใช่ ก็เดี๋ยววันไหนเนี่ยต้องเชิญพี่เพ็ญวดีวิโรจน์วงศ์ซึ่งก็เป็น
ค่ะ
พี่สาวที่น่ารักนะคะมาให้ความรู้เกี่ยวกับผู้สูงวัยว่าจะทำยังไงดีไหมคะค่ะ ก็ตอนนี้พี่อีทนะคะนอกจากเป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์แล้วนะคะทราบว่าเอ่อ ส่งอาหารอบแห้งด้วยนี่ ใช่ไหม
ก็พอดีมีคนจีนเขาอยากจะเอาพวกผลไม้อบแห้งอะนะคะ จะมีกล้วยอบแห้ง
ค่ะ
สับปะรดอบแห้งมะม่วงอบแห้งทุเรียนอบแห้ง
ค่ะ
สตรอเบอรี่อบแห้งอะไรพวกนี้นะคะ
ส่งไปขาย
เขาจะเอาไปประเทศจีนแต่ว่าเขาจะเอาเข้าไปทางประเทศลาวเนี่ยนะคะ
ก็รถไฟความเร็วสูงสุดที่เราคุยเมื่อกี้ไง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ก็ใครที่มีสินค้าต่างๆ พร้อมที่
ค่ะก็ลองนำเสนอดู
จะ เข้ามา
ค่ะเพราะตอนนี้คนจีนถามหาพวกผลไม้อบแห้งเยอะ
เรา เออเราเป็นสื่อกลางให้
นะแต่ต้องเป็นผลไม้อบแห้งที่มีคุณภาพที่เกรดดี
ที่เกรดดีมีคุณภาพมีมะม่วง ทุเรียน
ทุเรียนแล้วก็กล้วย
ใช่ไหม กล้วย
เอ่อสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ค่ะ ก็ใครที่มีสินค้าประเภทนี้นะคะ โทรเข้ามาค่ะ เราพร้อมจะเป็นสื่อกลางให้นะคะ เอเชียทีวีและ Fasai skyblue นะคะ แล้วก็ช่วงนี้สนับสนุนโดย เอ็น เค Express Travel เที่ยวทั่วไทยไปทั่วโลกกับ เอ็น เค Express Travel ค่ะ ศูนย์ แปด ห้า เก้า สาม เก้า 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 ศูนย์ เก้า
ค่ะ
ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สาม สี่ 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 ค่ะ เลสเปราทอล ดรวีนะคะ ถอยไวเสริมสร้างสุขภาพนะคะ น้ำปลาร้าแม่ไพรินจากวิรัตค่ะ และสบู่หน้าใสวิ้งวิ้งนะ หน้าใสและริ้วรอยและกลิ่นตัวไม่มีเลยนะคะ ก็สนใจนะคะ ออฟฟิศเราอยู่ชั้น ห้า นะพี่อีทเนาะ อิมพีเรียลลาดพร้าว แปดสิบสาม นะคะ ก็มาติดต่อได้เลยหรือโทรมาก่อน ว่าจะมีสินค้าเข้ามา เรามีธุรกิจออนไลน์ เรียกว่าสื่อออนไลน์ทุกชนิดเลยพี่ Twitter Instagram Facebook TikTok YouTube แล้วก็เรามีหลายช่องทางนะที่จะเป็นสื่อให้นะคะ สนใจโทรเข้ามาค่ะ ก็วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณนันทภัสช่วยปลอดนะคะ แล้วเราจะเจอกับพี่อีทใหม่นะในเทปหน้าค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณสปอนเซอร์ทั้งหมดนะคะ ยี่สิบ สายแรกโทรเข้ามาเราแจกฟรีค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ รับของรางวัลค่ะนะคะสำหรับวันนี้เราสองคนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อน
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ต้องอินเสิร์ตอะไรป่ะ?